สบายดีสวัสดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดผู้ทุกคน มื้อนี้บ่าวสอนก็ได้สั่งอ่า แนวอ่าดักกุ้งมาอีกเนาะทุกคน พอเพิ่มตัวเก่าจาก ไอ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้เนาะอันนี้สิเป็นบ่าวสอนสั่งเองเนาะทุกคน เดี๋ยวนะ ราคาก็สิเป็นเงินกีบเนาะ ตกอยู่ สองแสน กว่าเนาะทุกคน เพิ่นว่าแปดฮู เนาะ แปดฮูถ้าบ่าวสอนจับเบิ่ง บ่าวสอนว่าสี่ฮูเนาะทุกคน เนาะ มาเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าสิแม่นแปดฮูเพิ่นเว้าบ่เนาะ บ่าวสอนคิดว่ายันเป็นสี่ฮูเด้อเนาะ มาเบิ่งเป็นพยานนำกันเนาะทุกคนเนาะ ไอ้บด ไอ้บด แปดฮูคือเพิ่นว่าบ่เนาะทุกคน ที่ว่าในอ่า อ้ายไปสั่งมาอยู่หั่นเอาแปดฮู บ่ฮู้ว่าแปดฮูหรือบ่เนาะ อ๋อแต่ตัวนี้มันสิ เห็นกันเนาะว่าเป็นจั่งใด แปดฮูบ่อ๋อ บ่คือกันเนาะทุกคน อ๋อ แปดฮูอยู่เนาะทุกคน แต่ว่ามันสิเป็นแบบว่า อ๋อเข่งคักเนาะทุกคน อ๋อมันสิแบบ ตึงๆแหน่จักหน่อยเนาะ อันนี้ก็บ่าวสอนอ้ายเพิ่นสั่งให้เนาะทุกคน สั่งจากอ่า Lazada เนาะ เนาะ สิเป็นแปดช่องเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันสิ เข่งแรงเนาะทุกคน บ่าวสอนก็สิซึกเบิดซุอันเนาะว่ามันเป็นจั่งใด แต่ว่าตัวนี้คือสิหยองๆน้อยๆเนาะทุกคน มันสิแบบว่าก้านมันสิบ่ใหญ่คือตัวนั้นเนาะ บ่าวสอนก็สั่งมา ห้าหลาง ห้า เช็กเบิดเนาะว่ามันใช้ได้เบิดทุกหลางหรือบ่เนาะทุกคน เช็กมันก่อนเนาะ ตัวนี้สิตึงคักนะทุกคนมันสิตัวนี้ตึงเนาะเพราะว่าเพิ่น
ขาตั้งกล้องเดี๋ยวบ่ใส่
นี่เนาะ
ใส่ขาตั้งกล้อง ให้
บ่สอนก็สิอันนั้นเบิ่งเลยเนาะ เบิ่งทุกอันเลยเนาะทุกคน เบิ่งทุกอันเนาะเพื่อความแน่ใจว่า มันใช้ได้เบิดบ่เนาะ อ๋อทุกคน ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้หลุดเนาะ หลุดออกจากอ่า ตัวนี้สิบ่ตึงปานใดนะทุกคน ก็คือแบบว่า เนาะ พอมันหลุดออกจากสองข้างนะทุกคน
เอาขาตั้งกล้องแน่
ต้องเช็คก่อนเนาะ
ฮะ ขาตั้งกล้องให้อะไร
ตัวนี้หลุดเนาะทุกคน ส่วนก็ ต้องเช็คเบิ่งก่อนเนาะยันหลุดคือตัวนี้เนาะเพราะว่าถ้ามันหลุดมันก็สิใช้บ่ได้เนาะทุกคน ต้องดึงใหม่เนาะ อ๋อ ได้แล้วเนาะบัด เนาะ อันดี ต้องยัดลงก่อนเนาะทุกคน เพื่อความแน่นอน ใช้ได้ทุกอันเนาะ ตัวสุดท้ายเนาะ บ่สอนจับเบิ่งคิดว่าสี่ห้องซะดอกเพราะว่า ด่างนี้คือเป็นจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวมาเพิ่มก่อนเนาะว่ามันสิได้บ่ นี่เนาะทุกคน ก็บ่สอนคิดว่าใช้ได้อยู่เนาะ แต่ว่าตัว ตัวที่ว่าแปดช่องตัวที่ว่าบ่สอน ใส่ซุมื้อนี่ก็สิเป็นแบบว่า มันสิมีดุมตัวนี้เป็นวงมนใหญ่เนาะทุกคนแต่อันนี้สิเป็นแบบดุมน้อยๆเนาะ เป็นใส่ดุมน้อยๆให้เนาะ แบบว่าบ่ให้มันลุบลงเข้าข้างในเนาะ สรุปแล้วใช้ได้เบิดเนาะทุกคนแบบว่า ก็สิเป็นแปด แปดช่องเบิดเนาะ ก็สินั่นอยู่เนาะทุกคน เอาดำดำ พากันเฮ็ดหยังอะ คือบ่ขึ้นเอาขาตั้งกล้องอยู่เทิง ขึ้นเอาไป ขาตั้งกล้องอยู่เทิงนั่น มื้อนี้บ่สอนก็สิบ่ได้ไปไสนะทุกคนเพราะว่า มื้ออื่นก็สิได้ลงใส่บาตรแล้วเนาะบ่สอนก็สิบ่ได้ไป บ่สอนก็หาก็เลิกแต่เวียกหยังเนาะ บ่สอนก็สิให้อ่า สิพาขึ้นเบิ่งอันตัวนั้นเลยเนาะ แต่ว่าความแตกต่างก็คือ ตัวนี้มันสิแบบ อ่า มันสิแบบใดวะที่แบบน้อยๆนี่เนาะสิน้อยกว่าตัวนั้นเนาะทุกคนแบบว่าทางในมันนี่เนาะ แบบขาย่างมันนี่นะ ตัวนี้เนาะ แต่ว่าตัวนั้นมันสิแบบว่าจับนี่เต็มมือเลยเนาะทุกคน เพราะมันเป็นหัวอ่า สีเหลืองเนาะแต่ตัวนี้มันจะเป็นแบบดุมขาวเนาะเพิ่นใส่ให้ ประมาณอ่า เผื่อว่าอ่า เท่าใดนี่บุตร
หือ
เท่าใด
แม่นบ่แกะ
อืมแม่นอยู่แต่มันมันสิน้อยกว่าตัวนั้นแต่ว่า ขามันอ้าง
อืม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 
ได้แล้ว
แม่นบ่
แปดแปดช่องแต่ว่ามันมันสิน้อยกว่าตัวนั้นนะมัน มันบ่ใหญ่คือตัวนั้น
ของเราฮะ
อ่ะ
มันฮอดเก้าสิบเซนบ่
ตัวใด ตัวนี้มันบ่ได้ใหญ่เด้ มันน้อย
เออ
ตัวนั้นใหญ่เด้อตัวน่ะ
เออทางมาไหม
ตัวนั้นเบ้อเร่อเลยคือ แต่ตัวนี้มันสิน้อยหน่อยหนึ่ง
สองห้าแปดเก้า
อ่าจักจักเซนก่อน
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า เท่าไรก่อนเนี่ย เท่าไรเนี่ย
เราบอกมึงนะ
บ่บ่เท่าไรวะ บ่เท่าไรวะ
อะไรจะมามองลงไปของ
ฮะ
มีหนัง มีหนังดู
เนาะคน มันก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะประมาณหน้า
มีหนัง มีหนังดู
ความกว้างแปดสิบเก้าสิบนี่วะ
มีหนัง ไอ้มีหนังนี่
มีหยัง มีหยังหลานกะ มีหยังนี่ เอ้ยมันหยัดอิหยังเข้า แปงแปง อ่ะ
หนัง
แปงอิหยังนี่เนย คน
นัว
คน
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 โอ้ยโอ้ยเนาะ นางเป็น คนน่ะ
เท่าใด
นางเป็น คนน่ะ
เจ้าเจ้าเจ้าสั่งอิหยังแหน่
ตั้งเกิดได้ครับน้ำ
บ่มีแต่หัวอาหารนะฮะ
ตั้งเกิดกับน้ำ
วันนี้บ่สอนก็บ่มีหยังหลายเนาะ อิหยังขึ้นมา
ใช่
ไก่ ยังบ่ได้เกลือฮอดไก่เลยนะทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่สอน
โอ้ย
มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งแหน่เนาะ
จ้า กินก็
วันนี้บ่สอนก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ พ้อกันในคลิปหน้าเนาะสบายดี